ต้อง ลงในแต่ละส่วน
เอ่
เอาละโอ้
อ
ไม่
ยังไม่ถึง
มีมีมีเถียงเถียงมีเถียงเถียงกันครับ
อะไร
เออ
มีเถียงค่ะ
มีเถียง
ส่วนใหญ่
แต่ว่า
เถียงกัน
จะเป็น
จะเป็นเรื่องแบบซีนมากกว่าที่แบบว่าหนูอยากหนูอยากได้แบบนี้ตาเอ่อผู้ผู้กำกับอยากได้แบบนี้พี่เต๋ออยากได้แบบนี้เลยพี่เต๋อเขาค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ
ใช่ อืม ครับ
แล้วใหม่ก็จะแบบถ้าใหม่ทักทวงแล้วแล้วรู้สึกว่าพี่เขาไม่ยอมใหม่ใหม่จะมีเซนส์ว่าเขาไม่ยอมแน่ๆอะไรเงี้ยก็ใหม่ก็จะปล่อยเพราะว่าเคารพผู้ใหญ่ ถือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มาก่อน
ไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาที่รู้สึกแบบว่ารู้เลยว่าพี่เต๋อ
ไม่หรอก
ไม่ไม่ไม่ต้องยอมน้องใหม่
ไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย
มีบ่อยมากแล้วพี่เต๋อก็จะชนะใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าหลังล่าสุดเนี้ยเหมือนเขาอะคิดว่า ใหม่ต้องยอมใหม่ก็เลยหงายการ์ดว่าที่ภรรยา
เออ
ครับ
ปึ้ง
ก็คือสิทธิ์แรงกว่า
ใช้ขอใช้สิทธิ์นี้เลยเหรอ
เงียบเลยอะเงียบหนูเลยแบบโอเครู้ยีใช้มานานแหละ
ครับ บริบทบริบทคือให้เลือกระหว่างสิ่งที่พี่จะเอา กับหนู ใช่ครับพี่จะเลือกอะไร
ทำไมทำไม
เป็นอะไรที่เป็นอะไรที่แย่มากทุกคนอย่าทำแต่ว่ามัน work ว่ะ คือบอกว่าถ้าพี่จะเอาวันนี้ก็ไม่ต้องมีหนู
ทำไมทำไมทำไมเหตุการณ์นั้นทำไมใหม่ถึงการการอะไรขึ้นมานะฮะที่ก่อนหน้านี้เราก็ยอมมาโดยตลอด
อันนี้มันกึ่งๆไม่เกี่ยวกับมันมันข้ามข้ามมาเป็น artist management
อ่า
ฝั่งเรา
ครับคือจริงๆแล้วผมผมจะดูแลเรื่อง production เรื่องการถ่ายทำครับส่วนเขาจะดูแล artist management ทีเนี้ย ตัวผมเองก็อ่ะไปก้าวก่ายในส่วนของเขานิดนึงแหละผมรู้สึกว่าเออจริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยในด้าน artist management แต่เขาบอกว่าไม่เขารู้สึกว่าอยากให้เป็นแบบนี้แต่ผมก็ ทีเนี้ยก็มันก็เริ่มเถียงกันไปเถียงกันมานั่นแหละ
แล้วก็เดินห้างกันไม่รู้เรื่องอ่ะนี่ก็นั่ง
จน ใช่ใช่
หนูก็เลยหันไปบอกว่าโอเคพี่เอางี้นะ เอาแบบพี่ไม่มีหนู
แสดงว่า
แล้วหลังจากนั้นก็เดินห้างชิลเลยค่ะสบายแบบว่า
ครับก็ happy ครับ
happy เลย
ผมก็ทิ้งไปเลยเพราะว่าสุดท้ายผมก็รู้ว่าอะไรสำคัญกับชีวิตผมที่สุด
รู้รู้ไหมเด็กเขาไหมว่าถ้าเราพูดอย่างนี้ไปใหม่จะต้องยอม
รู้ รู้หมดแหละ
ครับแต่ว่าแต่ถ้าเขาพูดอย่างนี้ผมก็สู้อะไรไม่ได้ครับ
ไม่แล้วพี่เต๋อไม่มีไม้แบบให้เด็ก
เออยกทั้งกอง production เรามาให้เขาดูว่าถ้าทำอย่างนี้มันจะเปลืองสิ้นงบนู่นนี่นั่น
สู้ไม่ได้พี่อย่าพยายาม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไหวไม่รอด
ครับมันเป็นเหมือนทาง
ไม่รอด
เป็นทางที่ไปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเหวอ่ะ
แล้ววันนี้ใส่ซีทูมาทำไม
นิดนึงครับ
อายุเท่านี้แล้ว
แสดงว่าทางที่ไปต่อไม่ได้ก็คือ
ไม่ได้นะ
อืม
แสดงว่าทางที่ไปต่อไม่ได้ของพี่เต๋อก็คือเขายื่นคำขาดเลยว่าขอใช้สิทธิ์ว่าที่เจ้าสาวก็คือจบ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
จบ
เอาจริงๆนะบ้านเนี่ยมันต้องมีจัดระเบียบนะว่าใคร
แต่ลำดับ
คุมใครใหญ่จัดลำดับอะใช่
ความสำคัญ
นี่ขนาดยังไม่แต่งเลยนะ
เออนั่นสิ ถ้าแต่งขึ้นมาแล้วไงอ่ะ
น่าจะหนักกว่าเดิมผมน่าจะโดนหนัก
แค่นี้แค่นี้พี่เต๋อก็ตัวงอแล้วนะ
ครับ
กลัวแล้วนะ
กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
กลัวไหม
กลัว
อ่ะแล้วถ้าในใน part ของ production เขาเข้ามายุ่งกับเราไหมหรือว่าเขาเข้ามา
ไม่ครับไม่เขาเขาก็เขาให้เกียรติผมครับ
ใหม่ให้เกียรติสุด
เขาก็จะเสนอไอเดียเสนอความคิดอะไรเงี้ยถ้าเขารู้ว่าผมผมเริ่มดื้อแล้วเขาก็จะแบบถอย
ใหม่ใหม่ให้เกียรติสุดๆเขาเขียนพันล้านนะพี่หนูสู้อะไร
เขาจะไม่อ้าวโอเคแล้วแต่พี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ได้
แต่เราก็ได้เอกพันล้านนะ
ครับ
เออ
เรื่องนั้นถ้าไม่ได้เขาเล่นก็ไม่ได้พันล้านหรอกครับ
เออ เออ เกรงใจด้วยมีเงินเยอะตรงนี้ไงรู้สึกไงบ้างการที่เป็นแฟนกันแล้วต้องมาทำงานร่วมกันกับเงินก้อนเดียวกัน
หมายว่าสิ่งหนึ่งเลยคือดีใจเพราะว่าวันที่เราเหนื่อยมากๆแล้วเราอยากจะโยนเราอยากจะหยุดอ่ะเรามีอีกคนหนึ่งคอยรับภาระต่อเลยทันทีก็คือสมมติวันนี้ใหม่แบบว่าไม่ไหวแล้ว shutdown ใหม่ก็มั่นใจว่า partner เขายังรับต่อได้อะไรเงี้ยแต่อันนึงคือเราไม่ค่อยได้คุยเรื่องความสัมพันธ์กันเท่าไหร่ค่ะเหมือนเรานอนตื่นทุกอย่างสิ่งแรกกับสิ่งสุดท้ายที่เรา จบวันเนี่ยมันคืองาน
อืม
มันมีแต่งานไปหมดเลยค่ะดังนั้นมันเหมือนแบบ มันไม่ค่อยสำหรับใหม่มันไม่ค่อย healthy
อืม
เพราะเราคุยกันแต่งาน
อืม
ใช่แล้วเราก็ เหมือนพอเราเริ่มครอบครัวเราก็อยากให้ครอบครัวเรามั่นคงทางด้านอาชีพทางการเงินทางทุกอย่างมันก็เลย pressure ดังนั้นช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมือนเราอะยอมแลก ความเหนื่อยแบบเออการที่เราไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน
อืม
ไม่ได้ไปฮันนีมูนไม่ได้ไปไหนเงี้ยเราก็เอามาทำงานเพื่อความมั่นคงเดี๋ยวหลังจากนั้นถ้าเรา เราสบายแล้วเราก็ค่อยแบบ ก็เที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นอันนึงที่ใหม่รู้สึกว่าใหม่ไม่ชอบคือใหม่ไม่ค่อยได้คุยเรื่องความสัมพันธ์
อืมในกองก็คือไม่มีหวานเลย
มีมี
ได้ได้แค่นั่งตัก
แบบ
โอ้นั่นก็เยอะแล้วนะ
ใช่ กอดหอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ ได้แค่นั้น
โอ้
ในกอง นั่นนั่นคือน้อยแล้วสำหรับเขา
หรอ
ครับเขาเขาเขาบอกว่าเนี่ยน้อย
มันมีมากกว่านี้เหรอ
ไม่งั้นไม่งั้นเออพี่ถามงั้นถามพี่เต๋อไอ้ที่มันมากๆที่รู้สึกแบบ
ครับ
มันไม่ได้หมายถึงว่าหนูหมายที่เดี๋ยวเราเข้าใจเราไม่ได้คุยกันไง
คือมันเป็นแบบเรื่อง skinship เรื่องการแสดงความรักยัง
ว่าแบบ ว่าเออ แต่เราไม่ได้คุยกันว่าว่าแบบอาจจะมีลูกไหมหรืออะไรเงี้ยเราไม่เคยคุยเราไม่เพราะเราโฟกัสลูก
มีเต็ม ครับอ่าแต่ว่าใช่ใช่ใช่ ครับ
My Media เราอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเราเลยไม่ได้คุยว่าแบบ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างบ้านอย่างเงี้ยก็จะสร้างบ้านเดือนไหนปีไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบบ้านชอบแบบไหนไม่ได้คุยไม่ได้มีเวลาคุยอะค่ะ
ครับ ใช่ เพราะว่ามีอันนี้ก่อน
อืม แต่เราก็ willing ที่จะทำอะค่ะ
อ่า
แต่พอกลับบ้านก็ไม่ได้มีมวลที่จะต้องแบบว่าไม่มองหน้ากันว่า
ไม่ไม่
อ๋อไม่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 
ไม่ยังรักกันอยู่
โอเคยังโอเคความสัมพันธ์ดีอยู่
ไม่ไง อาจจะตึงๆใน
ยังดี
ครับใช่ใช่
กองว่าพี่เต๋อไม่ได้ดั่งใจ production
ไม่ไม่ไม่แต่แค่ตอนนอนอ่ะมันก่อนนอนมันจะแบบเออเดี๋ยวงานเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมพี่แล้วตรงนี้ประชุมอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่ได้แบบ
ไม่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 
เนี่ยเราไปเที่ยวสวิตกันนะพี่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้แบบที่รักเดี๋ยวเราแต่งตัวคู่กันไปเที่ยวอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะค่ะ
แสดงว่ากลับไปถึงบ้านก็คือเรื่องงานก็คือแบบไม่
นอน
งาน
คุย
ก็อาจจะคิดถึงเมเบิลก่อนแล้วค่อยหลับคู่อะไรเงี้ยบางทีเก็บไปฝันถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นหนักถึงกัน
ไม่หนักนะแต่ว่าถ้าใครให้ใหม่ทำงานให้รับรองคุ้มค่ะ
อ่ะแล้วพอ
เพราะใหม่ ในฝันมันยังกลับไปฝันถึงเลย
ใช่ ทำงานตลอดเวลา
อ่ะแล้วพอวันนี้มันได้
ใหม่ก็หวังว่าวันนี้วันนี้จะแบบปลดปล่อยใหม่ให้ใหม่
on air
นะ
ได้แบบ
คิดเรื่องอื่น
ได้ไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนี้เตรียมแผนยังไงบ้างตอน ซีรีส์มันปิดกล้องแล้วเราจะ
ซีรีส์ปิดกล้องแล้วก็ใหม่ก็อาจจะ เบื้องหลังใหม่ทำเต็มที่แล้ว ก็เดี๋ยวใหม่มีหนังค่ะใหม่ก็จะไปบุกหนังของใหม่ต่อก็เริ่มตอนนี้เริ่มเริ่มมีอ่านบทเริ่มไปลงเทปทำเดี๋ยวก็คงจะเข้า character คุณยายอะค่ะพอพี่โต้งก็มีการบ้านให้ใหม่ทำก็เดี๋ยวใหม่ก็ต้องไปทำการบ้าน
อืม
แล้วก็สนุกกับบทนี้ก่อนส่วนพี่เต๋อก็
ผมก็เขียนบทเรื่องนั้นแหละ <laughs> ครับก็ต่างคนก็ต่างมีสิ่งที่ต้องทำ
ก็เขียนบทเรื่องวรนาถด้วย
ก็ยังอยู่ด้วยกันหมายถึงก็ยังอยู่ใน
ครับ
work work ด้วยกัน
ใช่
แต่พี่เต๋อเขียน
มันหนีก็ไม่พ้นนะคนมันคู่กันนะครับมันยังไงมันครับ
พี่เต๋อเขียนบทเรื่องอื่นด้วยไม่ใช่แค่วรนาถค่ะ
ใช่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 แต่จะมีหลายโปรเจกต์อยู่
ใช่ก็ก็มันปั้นไปต่อต่อต่อเด็กต่อต่อไปให้เด็กดัง
แต่เรียกว่าถ้าเกิดการทำงานคู่กันเชื่อมันว่าไม่ไม่มีปัญหาผลกระทบกันอย่างแน่นอนใช่ไหมเพราะให้มัน
ๆใช่
ไม่มี
เคลียร์กันจบที่
ก็อยากให้แบบอยากให้ไม่มีปัญหาและเป็นอย่างนี้ตลอดไปหมายถึงว่าสร้างโปรเจกต์แล้วถ้ามันมันตอบมันทำให้เราชื่นใจต่อไปเราก็จะได้มีแรงสร้างเด็กรุ่นใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
อืม ใช่ ใช่
สร้างหนังเนาะเรื่อยๆนะพี่น้อง
อ่าแล้วอย่างตอนนี้แผนแต่งเป็นยังไงบ้าง
แต่งงานยัง plan เหมือนเดิมนะคะ
ยังแผนเดิมยังมีแผนเดิมอยู่ครับ
เลื่อน
ไม่ไม่เลื่อนเลย
ไม่เลื่อน
ไม่เลื่อน plan plan ของใหม่ก็คือแต่งเหมือนเดิมแต่ว่าแต่งให้สุภาพเรียบร้อยรอบแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะสเกลต่างๆคนอะไรเงี้ยค่ะอาจจะแบบเหลือหลักสิบ
อืม มีการ มีการปรับอะไรสเกลเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือ
ก่อนหน้านี้เป็นภายในเป็นแค่
ก็ต้องก็ต้องใช่เพราะไม่อยากให้
คนสนิท ที่คนมันเอง
เอิกกระเลิกหลักหลักสิบ
หลักสิบ
อ๋อโอเคโอเคอ๋อ
หลักสิบอาจจะเก้าสิบเก้าคนก็ได้
อาจจะเก้าสิบเก้าย่า
มันเป็นหลักสิบ <laughs> หลักสิบ
ก่อนหน้านี้กำหนดไว้เท่าไหร่ที่ว่าลดสเกล
ก็หลักสิบเนี่ยแหละค่ะแต่มันแต่พอเกิดอะไรก็อาจจะน้อยลงมาอีกค่ะ
อืม ครับ
แล้วสิ่งที่เราจองไว้เตรียมไว้อะไรอย่างเงี้ยมันต้อง
ใช่ ดำเนินการต่อดำเนินการต่อเพราะว่าใหม่เรื่องงานแต่งมันเตรียมมานานมากๆแล้วค่ะแล้วก็แล้วก็เหมือนมันลงล็อกชีวิตเราพอดีในทุกๆทุกๆช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าไม่ได้พลาดช่วงเนี้ยน่าจะ
อืม โอ้มันเออครับมันพอ
น่าจะยาวค่ะ
ถ้ามันเลื่อนไปมันจะแบบ
น่าจะเป็นร่างคุณยายวรนาถเดินเข้ามาแต่งงานกับพี่เต๋อแล้วก็คือแบบหน้าตาดูดุอะไรอย่างเงี้ย
มันจะกระทบ <laughs> ใช่มันจะกระทบหลายอย่าง
เพราะว่าเรื่องดีมันเป็นอันนี้เลยใช่ไหมคือเรา
อะไรนะจ๊ะ
เลิกดี
เป็นอันนี้เลยใช่ไหม
เลิกด้วยค่ะแล้วก็
เลิกเป็นส่วนหนึ่ง
แล้วเลิกส่วนหนึ่งและอีกอย่างคือใหม่เตรียมทุกอย่างแล้วก็แบบบินไปต่างประเทศไปไป plan ชุดเชิ้ตเราทำมาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วชุดต้องลดลง
ไม่ค่ะไม่เราเราเราเอาเอาเอาเป็นว่าเราทำทุกอย่างให้มันให้มัน
ไม่น้อยแต่พอดี
ไม่ได้พูด เออเราว่าให้มันสุภาพเรียบร้อยสุภาพเรียบร้อยแล้วก็บอกแขกในงานว่าใครสะดวกหรือไม่สะดวกตามใจว่าว่ามาหรือไม่มาได้เลยเพราะว่าเราเรารู้รู้ว่าทุกท่านแบบว่าอยู่ในช่วงเนี้ยค่ะช่วง
ได้เลย ไม่ไม่ซีเรียส
ถ้าคุณไม่เหมาะสมกับฉัน
ที่กำลัง ใช่ค่ะแต่ก็แต่งานมันเริ่มหมดแล้วได้มีการวางมัดจำมันมีคนที่บินมาจากต่างประเทศ
ใช่ครับ
ทีมที่เป็นแบบ global มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นมันเลยค่อนข้างยากที่เราจะ
ใช่
หลีกเลี่ยง
อันนี้อันนี้ใกล้ใกล้เนี่ย
ปีนี้ค่ะ
ปลายปีไง
เดือนหน้า
ใช่ปลายปีครับปลายปีอะไรนะ
ปลายปี เดือนหน้า
ก็ปลายปีปลาย
พี่มันก็ไปไม่รู้จะไปยังไงแล้วเนาะใช่แต่
ปลาย อามาลืนก็ได้อามาลืนอ่ะ
มาลืนนี้
ผู้เล่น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 
กลางไง
ไม่ได้
ครับ
ปลายเนาะปลาย
แสดงว่าทุกอย่างมันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
คือมันเลยมันเลยโยกไม่ได้จริงๆค่ะแต่เราก็จะทำให้
ครับ ใช่ครับใช่
ไม่กระทบใคร ค่ะให้มันให้เป็นวันของเราจริง
มันมัน มันใกล้เคียงสเกลเดิม หรือว่าสเกลเดิมเล็กกว่าเยอะ
ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันถูก plan ไปเยอะมากๆอะมันก็มันก็โดยรวมคือเป็นไปตาม plan จะมีแค่ปรับลดอะไรบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ
เมื่อไหร่จะใจอ่อนของวันสักทีนะ เพื่อจะได้เออ วันที่สอง
เอ้ยวันที่สอง
ใช่ไหมวันที่สองธันวา
ไม่หนูเจนซี
อ๋อถ้า
ยี่สิบสองธันวา
มันวานแน่เลย
สองธันวาเหรอคะ ปลายปีค่ะ
ปลายปี
เออ
คือก็ปลาย
ถ้าอยู่ในช่วงเดือนธันวาแหละเนาะ
นั่นก็ปลายสุดแล้วค่ะ
ยี่สิบสองธันวา
เออ
เออ
ปลายปี
ไม่รู้
เฮ้
ไม่รู้
ไม่งั้นไม่งั้นถามความพร้อมของเราทั้งคู่ตอนนี้มันเกินร้อยแล้วหรือว่าพร้อมเลย
ย
พร้อมเลย
โอ้โห
ตอนนี้ก็ได้เลย แหวนมาละ
ไปมาแล้ว
อันนี้
เอาเลยมี
ก็มี
อันนี้ใหม่คนเดียวหรือพี่เต๋อพร้อมด้วย
นี่เตอ
พร้อมพร้อมด้วยครับ
ว้าว
ใหม่คนเดียวหรือป้า
เบื่อการที่ support เพื่อน พูดอะไรก็ support
อยากอยากใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว
อ๋อ
พี่เสริมมาเลยเดี๋ยวหนูบวกเพิ่มให้ คือเราจะไม่มีกดลงเราจะแบบเพิ่มขึ้นไปอีก
นี่ก็เลยไม่กล้าชงอะไรแล้วเพราะตรงตัวเอง
กลัว
ใช่
กันอยู่แล้ว
แรงมาก ค่ะก็ขอบคุณมากที่มางานของเราวันนี้นะ
ยังยัง
ยัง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 งานแคร์เบล
ซ้อมซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อน
ก็มางานแคร์เบลไง
แคร์เบล
ก็คือหลังจากนี้ก็
คะ
เออ
คือไปเตรียมตัวเข้าคอร์สกันแล้วใช่ไหม หรือไม่ต้องแล้ว
คือที่คือ <laughs> มีวันเดียวที่เรานัดมีวันเดียวที่เรานัดกันไปทำหน้าค่ะ
เนี่ย พูดอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็หลุดแล้วเนี่ย
มีวันเดียว
ครับ
ที่นัดกันไปทำไปดึงหน้าขึ้น
ใช่ครับ
มีวันเดียว
เท่านั้นเลย
ในตารางงานที่เรามีค่ะมีวันเดียวที่หนูอ่ะกับพี่เต๋อจะไปดึงหน้า
ใช่
ดึงหน้าด้วยเครื่อง
เลย
ใช่ค่ะดึง
ก็คือวันแต่ง
ให้ให้เราไม่ตกเพราะช่วงเนี้ย
ไม่มั่นใจ
ทำงานหนักแล้วมันตกมากเลยค่ะเส้นอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยพี่เต๋อก็จะไป
ทำงานเยอะ
ดึงขึ้นหน่อยดึง
เอาจริงผมไม่เคยไม่ค่อยจะทำอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากการแต่งงานแล้วสำคัญ
แสดงว่าถ้าแขกมาร่วมงานแล้วบ่าวสาวก็คืออย่างนี้ก็
หน้าตึง
นะ
อะไรอย่างเงี้ย
ให้รู้กันเลยว่าไปดึงหน้ามาเหรอ
ใช่
สองขวด
โอ้โห
เออ ของขวดคืออะไร
ข้างละขวดเหรอ
สองร้อยสิ
สองขวดเลยนะโบท็อกซ์นะ
แรงมาก
อ่า
ก็
ข้างละขวดนะ
ก็คือขยับไม่ได้
อันนี้หัวเราไม่ได้ยัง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 ไม่ถึงอ๋อโอเคพอดี
ตึงแล้วนะไม่ของเก่ายังเหลือ
โอเคไหม
โอ้ยค่ะเอาไม่ต่อเหรอ
ขอบคุณครับ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
บอกให้เป็นสุภาพเรียบร้อยในการสัมภาษณ์
เอาฝากแคร์เบลด้วย
อ๋อครับฝากติดตามด้วยครับแคร์เบลครับทุกวันเสาร์นะครับสามทุ่มครึ่งนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ทาง YouTube ของ My Media แล้วก็ติดตามเวอร์ชัน uncut ได้ที่แอปพลิเคชัน วันดีเท่านั้นนะครับ
ไม่
เหมือนกันเลยค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะใครเป็นพวกเราตั้งใจมากค่ะฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วย
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ